สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกค่ะ
มาสองคนเนี่ยนะ
มาแม่ปุ๊
ไม่พูดได้ถูกเลือก
อืมเพราะว่าอ่านหนังสือไม่ออก
มากินนี่ ย่าก็อ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่เป็น เขาก็เลยให้มากกอก มากินมะขามนี่เฮ้ากินแล้วจังเมื่อ
กินอยู่
มะขาม
หน่วยใหญ่เพิ่งคัก
ปูอยู่ตรงนั้นเหรอ
อันนี้โลเท่าเลยนี่นะปุ๊
บ่ได้ว่าอยากเมื่อ
200อันนี้200พร้อมส่งนะคะ
เออ
สีทอง
200 พร้อมส่ง
หน่วยใหญ่คักเนาะนี่เนาะ
ใหญ่อีหลี
เดี๋ยวค่อยสิซิมให้เด้อ
เสีย อ่ะกินเบิ่งเด้อ
หวานฉ่ำ
พอได้ไปต้อน
ก็ได้ไปต้อนผู้ใดล่ะต้อนคนอยู่นา
แม่ คนอยู่นา
คนที่เขาเขียนรายชื่อ
คนที่เขียนรายชื่อ
ที่เราเป็นผู้ถูกเลือก
แมน อ่ะซิมซิมปุ๊เป็นจังได
หวานกี่ร้อยหน่อยนึง
เป็นจังได
หวาน
หวานแห้งแม่นบ่
แล้วค่อยไปกินกับข้าว
หวานกินกับข้าว อันนี้สั่งได้นะคะโลละ200 บาทพร้อมส่ง ถ้าพันอะไรนะพันสีชมพูบ่หนึ่งนะบ่
มันหลายอยู่แอน
นี่อันนึงละ 180นะพันเพิ่ง
สีชมพู
มันหลายอยู่บ่สีทองเฮือนพอได้ขายอยู่บ่
มองบางแนงหุ่นมาแล้วหุ่นมาอันนั้น
ได้หลายอยู่บ่ คือชมพู180
มันกำลัง มันละอันนั้นมาเช่าเมออยู่มันไปแก้ไหมมา
มา
อู้งามเด้อเฮ้ย กุหลาบน้องอาชินี่ เออ ผักหวานก็ยังไม่แตะยอดอยู่ น้ำโผอีหน่อยมาแต่สิเลย เออหุ่นหลังพี่ละ เอามะขามเนี่ยไว้ทางหน้าได้เขาจะกินก็กินได้เฮ้ยเขามาแล้ว ผู้ที่ถูกเลือกนี่ต้องกินก่อน
เจ้า
มะขามฝักใหญ่เนี่ยโห จะกินแล้วกินเห่า
เจ้าหละ ค่อยที่ท่านได้มีมือกิน ขับรถบ่
กันอยู่ทางหลังเด้อกันไม่นั่งทางหน้าเด้อ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
Power bank ค่ะ เอาแบบ
เราก็
แบบ เอาชาร์จได้นาน
มาร้านเก่าร้านเดิม
ยาอาชีพอยากได้อะไร
power bank power bank เสีย
อุปกรณ์
30,000 แอมป์ถ้านานสุดก็จะเป็นตัวนี้
ๆเออนี่ไง
เออใช้ตัวนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
990
990
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัว Ultra มันจะชาร์จไฟเร็วกว่ารุ่นเดิม มันจะเร็วตัวนี้มันจะ45
อ๋อ
วัตต์ ตัวนี้มันจะ20 วัตต์ เอาไปชาร์จกับรุ่นอะไร
อืม อันนี้เบากว่าใช่ไหมคะ
น้ำหนัก
ชาร์จ
ยังไง
ใช้เครื่องนี้แหละ
24
อ๋อ24 Ultra มันจะขึ้นการชาร์จด่วนพิเศษ
อ๋อ
ถ้าตัวนี้มันจะขึ้นแค่การชาร์จด่วนครับแต่ราคามันโดดครับราคาต่างกันเยอะ990กับ1,290
ราคา 1,200กับ990อันนี้เบากว่าใช่ไหม
หนักเท่ากันครับเพราะว่าความจุมันเท่ากัน
หนักเท่ากัน อ๋อ
30,000 แอมป์
แต่ว่า
ปกติจะใช้รุ่น
แต่ว่าความเร็ว
อันนี้
นี้แต่อันเนี้ยชาร์จเร็ว
ในการชาร์จ ใช่ครับมันจะขึ้นบอกหน้าจอเลยว่าการชาร์จด่วนพิเศษ
อืม
อันนี้มันจะขึ้นแค่การชาร์จด่วน
อืม
แล้วมันก็เก็บแบตได้
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันแต่เวลาชาร์จเข้าแบตเตอรี่ก็จะเร็วกว่าถ้าเราใช้หัวชาร์จ
แต่มันไม่อันนี้ดอกมันไม่อันนี้ดอกเฮาเก็บอยู่แต่เฮิรนก็ได้อันนี้นะเท่าไหร่วะ
อันนี้ชาร์จเร็ว 990
900 โอ้
อันนี้ 1,200
900 แล้วเหรอ
ลื่นกัน 300ก็ลื่นกัน300
ไม่ได้ถือเงินลงมา ได้เงินโอนอยู่
อืม
แต่ว่า เฮาก็บ่ได้อันเอาเฮาเอาไปใช้เฉพาะแบบเดินทางเฮาบ่ได้อันนั้นตลอด
เอาถ้ามาเออเอาเนี่ยล่ะ แมน ทำไม่ได้ใส่ตลอด
ก็แล้วแต่เจ้าก็บ่เป็นเพอ
ถ้างั้นเอาอันนี้ค่ะ
เอาตัวนั้นน่ะ
ได้ครับ
เพราะว่าเฮาไว้เดินทางเราบ่ได้เดินทางไปแต่เฮาก็ชาร์จไฟธรรมดา
อืม
อุปกรณ์หากินนะคะ
เมื่อก่อนก็มาซื้อขากล้อง
บ่ต้องมาก่อนแหละทุกวันนี้ก็คือร้านอยู่
ร้านเก่าร้านเดิม
ประจำเลยแหละ
ลดให้ได้ไหมพ่อค้าร้านประจำ
เอากุญแจรถมา เอาเงินสดดีกว่า
1,100เอาน้ำแม่ก็ได้อยู่
ได้อยู่เหรอ
เออได้อยู่
ได้อยู่บอก
แล้วก็บอกว่า
ได้ 1,100เหลือเงินอยู่1,100ยังว่าอยู่เลย
ไอ้นี่
แต่ไม่ได้เงินไปบุญธาตุพวกนี้
นี่แม่ขานี่แม่
โอ้ยเราได้อยู่บอก
ฮะ
ขาเจ้าก็มาซื้ออยู่นี่หรอวะ
เออยางมาซื้ออยู่นี่ล่ะ
ค่อยว่าค่อยเราจะมาซื้อตัวนี้อยู่
ยางมานะก็ยางมาซื้อ
ตัวนี้มันจังเบาตัวแม่คอยซื้อแบบนี้มันหนัก
ตัวใดอ่ะแอนเงินนี่เออค่ะ
แม่คอยซื้อแบบนี้มันหนักคอยว่าซื้อแบบนี้มันจังเบา
เออ
เดี๋ยว
เออ
แต่ถ้านั้นไปเมื่ออื่นนะ
เช็คของก่อนนะ
ไปเมื่ออื่นนะเขามี
จ้า
ต้องไปเอาหาน้อยไปได้
ขาน้อยก็มี
เออค่าน้อยไป
ขาน้อย
เพราะว่า
ขาน้อยกับตัวใด
คนน่าจะเยอะ
อืม
ได้อยู่
มา
พูดถึงเคสมันไหมแล้วไปฟังเอา
แต่ซื้อรุ่นนั้นอันนี้แหละแต่ว่าอันนี้มันยุบลงไป
ไปได้ละ
อ๋อครับ
ที่มันเสียนะ
ถ้าเราใช้นานๆมันก็มีอายุการใช้งานครับเสียบเข้าเสียบออกเยอะๆบ่อยๆมันก็อาจจะยุบได้
ถ้ามันยุบลงไปแล้วคือใช้ไม่ได้เลยบ่
ส่วนมากเขาจะไม่ซ่อมอะครับเพราะว่าถ้าซ่อมใช่ครับมันแก่แล้วซีพวก
ไม่ซ่อมเนาะมันอันตรายบ่
กาวมันจะไม่เหมือนเดิม ครับอันนี้จะมีถุงผ้าแล้วก็จะมีสายชาร์จ
อ๋อ จ้า
นะครับ USB ไป C เนาะ
ค่ะ
ก็ประกันหน้าร้าน6 เดือนในคืนกล่องนะครับไม่ตกหล่นไม่แตกหักไม่โดนน้ำเงื่อนไขการรับประกันสภาพเดิมนะครับชาร์จไฟไม่เข้าอะไรเงี้ยเคลมได้แต่ถ้า
อ๋อ อ๋อ
อืม
มันมีรอยตกหล่นหรือแตกหักหรือโดนน้ำมาอันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุของจากการใช้งานของเรามันจะเคลมไม่ได้
อ๋อ
เก็บกล่องไว้นะครับมีวันที่ซื้อบอก
จ้า
990ปกติได้
ลดให้เท่าไหร่นะ
950แต่เดี๋ยวผมให้900ถ้วนเนาะสุดๆเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
จ้าเพราะว่ามาประจำ <laughs>
ขอบคุณครับ
ร้านประจำ
คงจะจำได้เนาะ
พ่อค้าก็จำ
อันนี้กรี
ยูทูบเบอร์
เขาได้
ดกล่องแล้วนะครับระวังมันร่วงนะครับ
อืมค่ะ
โอเค รอตังทอนแป๊บนะครับ แล้วคิดตังค์วะ
ไปใส่ไปเข้าบิ๊กซีเหรอ
อืม
มืดเลยนะเฮาเหรอ
มันบ่เฮาอยู่บ่ไปซื้อใช่เลย
มาซื้อแคมทางเอาก็ได้
ซื้อแคมทางแล้วก็ซื้อผลไม้อีก
เออ
อืม
เงินทอน
ไป
แม่
นะครับขอบคุณครับ
จ้า
ไปดู
ดูอะไรจ๊ะ
ไปเปลี่ยนหลังคาผมอยู่ข้างนั้นบอก
ทางนี้ทางนี้ร้านนี้
ไปไป
ไป
อันนั้นมีเขา
เอาร้านนี้เลยบอก
มีใครเนี่ย
เต้าหู้ เอา50 บาทเลยลูก
เอาอย่างคะ
50 บาทเลยอะ
เอาน้ำเต้าหู้สามเนาะ
อืม
ชาเขียวสอง แล้วก็ผลิต ชาไทยหนึ่ง
อืม
มันอะไรเป็นห้าแถมหนึ่งบอก
อ่าห้าแถมหนึ่ง
เอาอย่างคะ
เอาน้ำเต้าหู้สองค่ะชาเขียวสองแล้วก็ชาไทยหนึ่ง
เต้าหู้สอง ชาเขียวสอง
ค่ะ ชาไทยหนึ่ง
สี่ ชาไทยหนึ่ง
ไม่เอานี่ค่อยปูบ่
เอา
อ่ะ
ไปละเฮาเซเว่น
เออจะเอาเลยมันชิ้นเท่าเลยอะไรเงี้ยอันนี้นะ
อันนี้ขายน่าเลยคะ
ชิ้นละ5 5ชิ้น20จ้ะ รวมไม่มีไส้ยามมีไส้
ชิ้นละห้า เอาแบบเอาผสมเนาะ
อืม
ห้าชิ้นเท่าไหร่นะคะ
เอาเลย
5ชิ้น20จ้า
ห้าชิ้น20
เอาเลย เอาเสื้อถุงซิเลย
คิดว่าละกี้เพิ่มบ่
อืม
เดี๋ยวให้
อันนี้เขาเสื้องา
เออเอาอันนี้เอาอันนี้สามอันนี้สองเด้อเอาอันกลมนี่สามอัน
อ่า
อันนี้สอง
อ่า
เป็นห้าชิ้น
ห้าชิ้น เอาไปฝากน้องน้ำมูลกับน้องหมิว
ปลาท่องโก
กินอยู่บ่นี่
เท่าไหร่ สามลูกนะ
กินบ่
เอาเท่าไหร่คะปลาท่องโก
ห้าโตบ่
5 ลูก
อ่ะอันนี้อันกลมนี่สามอันนี้สอง เสื้อนมสองอันนี้สาม
อันนี้สองใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
อันนี้มีไส้นะคะ
จ้า นี่ไม่ได้ใส่สาม